สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ ติดตามแล้วก็เพื่อนใหม่ ทุกๆคนนะครับ พบกันกับการเรียนรู้สูตรหวยรัฐบาลนะครับ งวดวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับ หรือว่างวดหน้านั่นเอง ใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาด เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราจะมาทบทวนสูตร 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เราจะมาดูว่าสูตรนี้นะครับ วันที่ 16 กรกฎาคมนะครับ คิดได้เลขตัวไหนบ้าง นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ กองสลากเขาตักมาคือเลข 605 นั่นเองคือเลขที่ออกนะครับ สูตรของเรานะครับที่เราฟันธงให้นะครับ เลขที่มีความใกล้เคียงก็คือตัวนี้ 650 นั่นเอง นะครับ กลับไปกลับมาก็ถูกได้ นะครับ ทีนี้สูตรนี้นะครับ เวลาเราตัดออกมาแล้วจะเหลือแค่ 3 ชุดเท่านั้น เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าตัดกันยังไง 2 ตัวล่างก็ถูกนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เพื่อนๆที่รับข้อมูลไปนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ที่ผมได้ส่งให้นะครับ เป็นโครงสร้างตัวเลข แต่ถ้าเราตัดออกมาแล้วจะเหลือ 3 ชุดแบบนี้ เห็นไหมครับ 16 คือเลขที่ออกนั่นเอง ถูกกันทุกคนนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับน้ำใจที่แบ่งปันกันเข้ามานะครับ เป็นกำลังใจให้กัน นะครับ เรามาดูว่าสูตร 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 วิธีคิดวิธีคำนวณนะครับทำกันยังไง ใครชอบคิดใครชอบคำนวณนะครับ ลองฝึกคิดไปพร้อมๆกัน นะครับ ผมจะทำให้ดูนะครับ สักงวด 2 งวดนะครับ ให้พอเข้าใจแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาฟันธงวันที่ 16 ให้เลยว่า ได้เลขตัวไหนบ้าง นะครับ ก่อนจะคำนวณทุกครั้งนะครับ ผมย้ำเสมอนะครับ รางวัลที่ 1 2 ตัวล่างเลขหน้าครั้งที่ 1 ที่ 2 ต้องเรียงให้ถูกต้องนะครับ เลขท้ายเช่นกัน เพราะว่าบางเว็บไซต์นะครับ เขาจะเอาตัวที่มีค่าน้อยไปไว้ข้างหน้า คือตรวจรางวัลก็ถูกเหมือนกันนะครับ แต่การคำนวณนะครับ กองสลากตักตัวไหนก่อนต้องเรียงให้ถูกต้องนะครับ วิธีการตั้งตัวเลขนะครับ วิธีการตั้งตัวเลขนะครับ ใครดูเป็นประจำก็คงจะพอจำได้นะครับ เราใช้ปีพศในตำแหน่ง 3 ตัวข้างหลังแบบนี้ 566 นะครับ มาตั้งทุกหลักเลย แบบนี้ ทีนี้จุดสำคัญที่เราต้องจำนะครับ ใครที่ดูงวดที่ผ่านมาคงพอจำได้นะครับ หลักร้อยนะครับ ให้ทุกคนวงไปที่หลักแสนของรางวัลที่ 1 แล้วก็หลักหมื่นรางวัลที่ 1 แต่ว่าหลักหมื่นตัวนี้นะครับ ต้องบวกตัวเองเข้าไปด้วย นะครับ 2 ครั้งนั่นเอง นะครับ ไปดูที่หลักสิบบ้าง ให้ทุกคนวงไปที่หลักพันของรางวัลที่ 1 ก็คือตัวนี้ นะครับ หลักหน่วยครั้งที่2ของฝั่งเลขหน้าแล้วก็หลักร้อยครั้งที่1ของฝั่งเลขท้ายนั่นเอง2จุดนี้รวมแต้มกัน จำจุดไว้ให้ดีนะครับหลักร้อยใช้จุดนี้ตลอดนะครับแล้วก็จุดนี้ นะครับจุดนี้นะครับต้องบวกตัวเองเข้าไปหลัก10ใช้จุดนี้ตลอดหลักพันนะครับแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่2เลขหน้าบวกหลักร้อยครั้งที่1ของฝั่งเลขท้ายนะครับ หลักสุดท้ายนะครับไปดูที่ หลักร้อยครั้งที่1แล้วก็หลัก10หลักหน่วยครั้งที่1นี่แหละใกล้ๆกันนะครับบวกกันของเลขท้ายนะครับ นี่คือจุดที่เราต้องจำทุกงวดต้องใช้จุดนี้ตลอดเลย นะครับวิธีการตั้งตัวเลข1ตัวนี้มาตั้งตรงนี้นะครับแบบนี้2บวก2จะได้4อย่าลืมบวกตัวเองเข้าไปนะครับ เลข5มาตั้งตรงนี้9บวก0ได้9นะครับหลักหน่วยหลักสุดท้ายเลข9มาตั้งได้เลยนะครับแล้วก็7บวก1จะได้เลข8แบบนี้ วิธีการบวกเลขให้ทุกคนบวกลงมานะครับ1บวก5จะได้6นะครับ4บวก6ได้10คือ0 6บวก0จะได้6นะครับ พอได้ตัวสุดท้ายนะครับเพิ่มแต้มเป็น7เป็น8เป็น9แล้วก็เป็น0แบบนี้ ให้ครบ5ตัวนะครับ หลัก10ก็เหมือนกันนะครับบวกกันได้10คือ0นะครับไม่มีตัวทดนะครับ9บวก6ได้15ก็คือ5นั่นเอง0บวก5จะได้5 5เพิ่มเป็น6 7 8แล้วก็9แบบนี้5ตัวเช่นกัน หลักสุดท้ายนะครับ9บวก5ได้14 8บวก6ก็เป็น14 4บวก4จะได้8 8เพิ่มเป็น9เป็น0เป็น1เป็น2แล้วก็เป็น3แบบนี้ หลักร้อยกับหลัก10จะมีหลักละ5ตัวนะครับส่วนหลักหน่วยจะมีมากกว่าตัวหนึ่งก็คือ6ตัวนั่นเองทีนี้ถ้าเราจับคู่กันนะครับ5ตัวกับ6ตัวหลัก10หลักหน่วยจะได้ทั้งหมด30คู่ จะได้30คู่นะครับ ก็ยังเยอะอยู่นะครับถ้าเราไปคูณหลักร้อย5ตัวก็จะเป็น150ชุดคงจะไปเสี่ยงสลากไม่ได้นะครับ เราจะตัดให้เหลือครึ่งหนึ่งก่อนอันดับแรกให้เหลือ15คู่ นะครับหวังว่าคงพอจำได้นะครับใครที่รับชมในงวดที่ผ่านมานะครับ วิธีการตัดเราไปตัดที่หลักหน่วยนะครับให้วงไปที่หลักหน่วยรางวัลที่1ไปบวกหลัก10ครั้งที่2เลขหน้าตัวนี้2จุดนี้รวมแต้มกัน อย่างงวดนี้บวกกันได้2นะครับให้เรานำมาวางในตำแหน่งสุดท้าย แบบนี้ นะครับเสร็จแล้วเราก็บวกคู่ของมัน2บวก6จะได้8หลังจากได้8แล้วนะครับ ให้ทุกคนมองไปที่หลักหน่วยตัวนี้ เลขตัวไหนที่เป็นเลขคู่เหมือนเลข8ให้ทุกคนวงไว้นะครับเป็น8เป็น0แล้วก็เป็น2แบบนี้ เราจะตัดออกไปครึ่งหนึ่งนะครับเลขคี่เราจะไม่เอาตัวนี้จะเป็นตัวเลือก เวลาจับคู่กันก็จะเหลือ15คู่แบบนี้ แต่ทีนี้สูตรนี้นะครับขั้นตอนสุดท้ายเราสามารถตัดให้เหลือแค่3ชุดอย่างที่ผมได้บอกเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็ไปตัดที่หลักร้อยเราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวนะครับหลัก10เช่นกัน เราจะฟันธงแค่ตัวเดียว นะครับ ตำแหน่งสุดท้ายตัวนี้บวกกันได้2นะครับนี่คือหลักร้อย หลัก10บวกกันได้6เสร็จแล้วนะครับให้ทุกคนบวกคู่ของมันได้เลยนะครับแบบนี้2บวก6จะได้8 8ตัวแทนเป็นเลข3นะครับ6บวก6ได้12ก็คือ2 2ตัวแทนเป็นเลข7คำว่าตัวแทนเนี่ยผมอธิบายทุกงวดทุกคลิปไปนะครับผลบวกของ5นะครับเราเรียกว่าตัวแทนเลขนะครับผลบวกของ5นะครับอย่าง8บวก5ได้13แบบนี้3บวก5ก็จะได้8ผลบวกของ5นะครับตัวแทนเลขคงพอเข้าใจนะครับ วิธีการฟันธงตัวเลข ง่ายๆนะครับเราก็เอาตัวนี้ ไปคัดตัวนี้ออกมานะครับเลือกตัวที่มาพร้อมกันจะมีแค่ตัวเดียวแบบนี้ ฟันธงไปที่หลักร้อย หลัก10ก็มีแค่ตัวเดียวฟันธงไปที่หลัก10แบบนี้ เราก็นำเลข8เลข7ตัวนี้นะครับ ไปจับคู่กับหลักหน่วยที่เราเลือกไว้นะครับก็คือ802นั่นเองก็จะเป็นเลข8 7แล้วก็8นะครับเป็นชุดแรก8 7แล้วก็0ชุดที่2นะครับ8 7แล้วก็2แบบนี้ เลขก็จะได้ประมาณนี้ทุกงวดนะครับงวดละ3ชุดนะครับ เราคำนวณจากวันที่1มิถุนายนนะครับเลขก็จะไปออกงวดวันที่16มิถุนายนนะครับงวดนั้นกองสลากเขาตักมาคือเลข872นั่นเอง872นั่นเองนะครับแบบนี้เราตัดถูกต้องนะครับ8 7แล้วก็2นี่คือตัวที่ถูก3ตัวข้างหน้าไปลุ้นกันเอาเองนะครับดวงใครดวงมันนะครับแบบนี้ นะครับ งวดถัดไปนะครับเวลาเราจะคำนวณอีกเราก็ไปจดข้อมูลตามกองสลากที่ออกมาให้ถูกต้องอย่างที่ผมแนะนำนะครับเรียงให้ถูกต้อง นำปีพ.ศ.มาตั้งเหมือนเดิมนะครับแบบนี้ นะครับจุดเราก็ใช้จุดเดิมนะครับหลักร้อยนะครับวงไปที่หลักแสนรางวัลที่1หลักหมื่นรางวัลที่1บวกตัวเองเข้าไป แบบนี้ หลัก10วงไปที่หลักพันของรางวัลที่1นะครับหลักหน่วยครั้งที่2เลขหน้าไปบวกหลักร้อยครั้งที่1เลขท้ายตรงนี้ นะครับหลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับดูเลขท้ายครั้งที่1หลักร้อยแล้วครั้งที่ หลัก10หลักหน่วยครั้งที่1เช่นกันนะครับบวกกันตรงนี้ อาจจะดูยากหน่อยนะครับเพราะว่า3ตัวตัวนี้ไม่ใช่ถูกได้ง่ายๆแต่งวดที่ผ่านมาก็ยังถูกอยู่นะครับสูตรนี้ยังใช้ต่อเนื่องได้นะครับ เลข2มาตั้ง นะครับ6บวก6ได้12ก็มาตั้ง เลข4มาตั้ง2บวก8ได้10คือ0ก็มาตั้ง2ตัวนี้มาตั้งได้เลยนะครับแล้วก็0บวก2ได้2แบบนี้ ขั้นตอนต่อไปเราก็บวกลงมานะครับ2บวก5ได้7 2บวก6ได้8บวกกันได้15ก็คือ5นะครับ5เพิ่มเป็น6 6เพิ่มเป็น7เป็น8แล้วก็เป็น9แบบนี้นี่คือหลักร้อย บวกกันได้9บวกกันได้6บวกกันได้15ก็คือ5 5เพิ่มเป็น6เป็น7เป็น8แล้วก็เป็น9นี่คือหลัก10 2บวก5ได้7 2บวก6ได้8 7บวก8 15 5เป็น6เป็น7เป็น8เป็น9แล้วก็เป็น0นะครับ หลักหน่วยจะมี6ตัวนะครับเวลาจับคู่กันก็จะได้30คู่เหมือนเดิม นะครับ ทีนี้วิธีการตัดเราไปตัดที่ หลักหน่วยก่อนให้เหลือครึ่งหนึ่ง เหลือ15คู่ จุดเดิมนะครับ หลักหน่วยรางวัลที่1ไปบวกหลัก10ครั้งที่2เลขหน้า2จุดนี้รวมแต้มกันก็จะได้เท่ากับเลข4นำมาวางในตำแหน่งสุดท้ายตรงนี้ งวดที่ผ่านมาคงพอจำได้นะครับที่ผมได้ทำให้ดูนะครับ ได้10 10ก็คือ0นะครับ เป็นตระกูลเลขคู่ เพราะฉะนั้นเรามองไปที่หลักหน่วยนะครับตัวไหนที่เป็นเลขคู่แบบนี้เราวงไว้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ก็จะได้15คู่เวลาจับคู่กัน นะครับ ทีนี้เราจะตัดให้เหลือแค่3ชุด เราก็ไปตัดที่หลักร้อยแล้วก็หลัก10ตำแหน่งสุดท้ายบวกกันได้5นะครับหลักร้อย นะครับหลัก10บวกกันได้9ตัวนี้ไม่ได้อุปโลกไม่ได้ยกเมฆขึ้นมานะครับมีวิธีบวกนะครับเดี๋ยวถ้าใครอยากได้สูตรนะครับวิธีการคิดเดี๋ยวผมจะส่งไปให้ ไปนั่งคิดเองทำเองได้เลยนะครับงวดหนึ่งจะได้งวดละ3ชุดเท่านั้นเอง จะได้ถูกเหมือนงวดที่ผ่านๆมานะครับ วิธีการบวกกันก็แบบนี้5 6 11คือ1 1ตัวแทนเป็นเลข6นะครับผลบวกของ5ทุกคนคงพอเข้าใจนะครับ9บวกได้15 5ตัวแทนเป็นเลข0นะครับผลบวกของ5นั่นเอง ทีนี้เราก็ฟันธงตัวเลขได้ ฟันธงตัวเลขได้ นะครับตัวไหนที่มาพร้อมกันนะครับก็คือจะเป็นเลขที่เด่นที่สุดนั่นเองแต่ที่เราเลือกออกมาแบบนี้ ตัวที่มาพร้อมกันแบบนี้ จะเป็นตัวที่เด่นที่สุดนำไปจับคู่กับหลักหน่วยที่เราเลือกไว้ ชุดแรกก็จะเป็นเลข6เลข5แล้วก็เลข6นั่นเอง ชุดที่2ก็จะเป็นเลข6เลข5แล้วก็เลข8ชุดสุดท้ายนะครับเป็น5 6และก็0นั่นเอง เลขก็จะได้3ชุดแบบนี้ ไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เราคิดจาก 16 มิถุนาออกวันที่ 1 กรกฎาคมเพิ่งออกไปนะครับ 605 605 นะครับ ตามความเป็นจริงแล้วนะครับหลักร้อยนี้ถูกนะครับ หลัก10นี้ผิดนะครับไม่ถูกนะครับ หลักหน่วยนี้ถูกนะครับมีเลข5นะครับ แต่เราไปตัดเป็นเลขคู่ก็คือจะได้เลข 680 เลขที่มีความใกล้เคียงก็คือตัวนี้ นะครับ ถ้าเราไปกลับตัว 650 605 เราก็สามารถที่จะไปลุ้นรางวัลที่1ได้นะครับ3ตัวข้างหน้าไปลุ้นกันเอาเอง นี่คือเลขที่มีความใกล้เคียงนะครับแต่ก็ถือว่าผิด เพราะเลขออกสลับหลักกันนั่นเอง นะครับแต่เรายังใช้ต่อเนื่องนะครับเรามีความมั่นใจว่าสูตรนี้จะถูกต่อเนื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับออกตรงๆนะครับทีนี้สูตรทุกสูตรนะครับทุกคนสามารถคิดและคำนวณด้วยตนเองได้เพราะว่ามีที่ไปที่มาชัดเจนนะครับตามที่ผมได้วงเอาไว้ นะครับจุดเดิมนะครับงวดที่ผ่านมาก็เช่นกันก็ตัวเดิมนี่แหละ แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับที่มาทำตรงนี้นะครับ ผมไม่ได้รู้ว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออกนะครับ ทุกตำแหน่งมีความสำคัญหมดนะครับแต่ทีนี้เลขจะเหลือแค่3ชุดเท่านั้นเราต้องรู้จุดนี้2จุดนี้นะครับจะเป็นตัวแปรสำคัญนะครับตัดเลขจะเหลือแค่3ชุดแบบนี้ ผมจะส่งสูตรไปให้คิดเองทำเองที่บ้านนะครับใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่แล้วนะครับ อยากได้สูตรให้ติดต่อมาเบอร์นี้ นะครับ 0829219058 เบอร์นี้เป็นเบอร์ ID Line นั่นเอง อยากถูกเหมือนงวดที่ผ่านๆมาก็ติดต่อเข้ามานะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ID Line นั่นเอง ทักเข้ามานะครับอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ หรือถ้าใครอยากจะพูดคุยกันก็โทรมาได้เช่นกันเป็นเบอร์โทรด้วย โทรมาคุยกันได้ นะครับ ผมจะส่ง สูตรวิธีคิดไปให้นะครับพร้อมกับช่วยสรุปตัวเลข ให้ไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ทุกงวดเลย เราส่งให้จำกัดนะครับ ติดต่อเดี๋ยวนี้ก็ส่งให้เดี๋ยวนี้แหละ เลขจะเหลือแค่3ชุดไปเลือกสลากเอาไว้แต่เนิ่นๆนะครับใกล้ๆจะหายาก นะครับผม ทีนี้เรามาดูงวดหน้ากัน เรามาดูว่าวันที่16กรกฎาคมคิดได้เลขตัวไหนบ้างนะครับเราคิดจาก1กรกฎาคมที่ออกไปแล้ว605นะครับ วงไปที่ ปีพศมาตั้ง ทั้ง3หลักจุดใช้จุดเดิมเพิ่งออกไปทุกคนคงพอจำได้หลักแสนรางวัลที่1หลักหมื่นรางวัลที่1บวกตัวเองเข้าไป หลักพันรางวัลที่ 1 หลักหน่วยครั้งที่ 2 เลขหน้าบวกหลักร้อยครั้งที่ 1 เลขท้ายนะครับ หลังจาก 16 กรกฎาคมออกไปแล้วทุกคนก็ไปจดข้อมูลตามกองสลากออกแล้วก็วงตรงจุดนี้แหละ วงจุดนี้แหละทำเองได้เลย หลักหน่วยก็เช่นกันนะครับหลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยบวกกันนะครับเลขท้ายครั้งที่ 1 เลข 9 มาตั้งได้เลย2บวก2ได้ 4 ก็มาตั้ง เลข 2 มาตั้งได้เลยนะครับ9บวก1ได้ 10 คือ 0 เลข 9 มาตั้ง4บวก7 11 คือ 1แล้วเราก็บวกลงมานะครับได้ 14 ได้ 10 คือ 0 บวกกันได้ 4 4 เป็น 5 เป็น 6 เป็น 7 แล้วก็เป็น 8 มีปากกากระดาษก็จดไว้นี่คือหลักร้อยงวดวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับ2บวก5ได้ 7 2บวก6ได้ 6 บวกกันได้ 3 นะครับ 3 เพิ่มเป็น 4 เป็น 5 เป็น 6 แล้วก็เป็น 7 นี่คือหลัก 10 9บวก5 14 1บวก6ได้ 7 4บวก7ได้ 11 คือ 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 นี่คือหลักหน่วย จดไว้ดูได้นะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับถ้าจับคู่กันนะครับหลักสิบหลักหน่วยก็จะได้ทั้งหมด30 คู่ เราจะตัดให้เหลือครึ่งหนึ่ง นะครับ เราก็วงไปที่หลักหน่วยรางวัลที่ 1 ไปบวกหลักสิบครั้งที่ 2 เลขหน้า แบบนี้บวกกันได้ 13 นะครับนำมาวางตัวนี้ แล้วเราก็บวกคู่ของมัน3บวกได้ 9 เพราะฉะนั้นนะครับ เลข 9 เป็นเลขคี่นะครับวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับหลักหน่วยน่าจะเป็นเลขคี่ ที่จริงเลขคี่มีทั้งหมดอยู่ 5 ตัวนะครับ1 3 5 7 9แต่เราไม่จำเป็นต้องเลือกทั้งหมด เราเลือกตัวที่มากับสูตรแบบนี้ เลขคี่จะเป็นเลข 1 เลข 3 และก็เลข 5 จดไว้ได้เลยนะครับ1 3 5เพราะว่าสูตรนี้ยังไม่ผิดนั่นเองเพราะฉะนั้นเลขก็ต้องมากับสูตรนี้แหละ จับคู่ได้15 คู่ บางคนจับคู่ไม่เป็นนะครับ15 คู่นะครับผมจะจับคู่ให้เป็นตัวอย่างเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ4 5 6 7 8นี่จะเป็นหลักร้อยนะครับ3 4 5 6 7นี่จะเป็นหลัก10ตั้งแบบนี้ แล้วก็หลักหน่วยที่เราเลือกมาคือ1 3 5ตั้งแบบนี้ นี่เป็นโครงสร้างตัวเลขนะครับฟันธงให้เหมือนเดิมนะครับวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับหรือว่างวดหน้านั่นเอง เลขทั้งหมดจะมี15 คู่นะครับใครสามารถเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ ลองพิจารณาดู แต่เลขจะเหลือแค่3ชุดเท่านั้น เราต้องรู้จุดนี้ รับเฉพาะท่านใดที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับอยากคิดสูตรเป็นอยากทำเป็นนะครับ ติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์นี้ 0829219058 เบอร์นี้เป็นเบอร์ ID Line นะครับ เป็นเบอร์ ID Line นะครับหรือใครอยากจะพูดคุยกันก็โทรมาก็ได้เป็นเบอร์เดียวกัน เลขตัดจะเหลือ3ชุดอยู่ภายในนี้ หลักร้อยจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้น นะครับสูตรที่ส่งไปให้นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะคิดไม่เป็นนะครับเพราะว่าผมช่วยดูแลให้คำแนะนำอยู่แล้วสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ช่องของเรานะครับสนับสนุนให้ทุกท่านนะครับเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น นะครับ ชอบคิดชอบคำนวณก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe นะครับเวลามีสูตรดีๆก็จะได้รับการแจ้งเตือนรับข้อมูลก่อนใครๆนะครับ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับน้ำใจที่แบ่งปันกันเข้ามานะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ไปคิดไปค้นสูตรแล้วก็สรุปเลขให้ถูกกัน บ่อยๆเหมือนงวดที่ผ่านๆมานะครับ ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดก็ให้ได้ดังสมปรารถนานะครับ ขอให้โชคดีมีโชคถูกรางวัลกันทุกๆงวดเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ